31 ตุลา เวลาบ่าย 2:29 นาที
วันนี้นะคะ ฉันจะต้องมาหาเจ้าชายแห่งอาณาจักรไม่เจอฉันจะไปหาเจ้าชาย เจ้าชายเพคะ
ไปหาเจ้าชายฝั่งนี้ได้ไหมเนี่ย
โดนไล่เลยอ่ะ
ขึ้นตามมา เราจะไปหาเจ้าชายกัน
เอกการแสดง
ดีๆสิคะไม่เห็น แบบกระโปรง ล้ม
เป็นโซนสนามหญ้านะคะ ก่อนที่เราจะเดินขึ้นเขาไปยังคาเฟ่และร้านอาหารอิตาเลียน
วันนี้ไม่รู้ว่าเราจะได้เจอเจ้าชายไหมนะคะ เราตั้งใจมาหาเจ้าชาย ไม่รู้ว่าเจ้าชายไปอยู่ไหน ซ้ายหรือขวา ซ้ายค่ะ พาซ้ายค่ะ จะหาเจ้าชายเจอหรือไม่เราก็ไม่รู้ เราจะลงไปหาด้านนู้นกันนะคะค่ะ เจ้าชายอยู่ด้านนู้นหรือเปล่า ตามมานะคะ อยู่นี่หรือเปล่าเดินมาค่ะ
เป็นร้านอาหารที่มีความสวยงามมากเลยนะคะ โซนสนามหญ้ากว้างไกลมากเลยนะคะ ช่วงโซนข้างล่างนี้นะคะ ก็จะมีคนมาถ่ายรูปกันเยอะมาก
น่าจะไม่ใช่ทางนั้นตามมาค่ะ ไปไหนนะคะ จะไม่ว่าเราไปทางหาได้ไหมคะ ไม่เห็นคนเลยค่ะ
เป็นโซนที่โล่งกว้างนะคะ เราก็เลยไม่ได้ใส่แมสนะคะ เพราะว่าเราเดินอยู่สองคนกับตากล้องนะคะ ค่อนข้างที่จะธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นสนามหญ้ากว้างไกลนะคะ แล้วก็เห็นภูเขานะคะ สวยงามนะคะ ท้องฟ้าเมฆสีฟ้าสวยงามสดใสฟรุ้งฟริ้ง เดินกันตรงนี้นะคะ เหนื่อยเหงื่อไหลไคลย้อยเลยนะคะ ที่เรามาถึงตรงนี้นะคะ ก็เวลาบ่ายสองครึ่งแล้วนะคะ ก็อากาศค่อนข้างดีนะคะ เหมาะที่จะเดินสนามหญ้านะคะ ก็ยังแบบว่าเหงื่อแตกเหงื่อแตนเลยนะคะ เดินกันแบบว่าทรหดอดทนมากๆเลยนะคะ จุดตรงนี้นะคะที่ Popklin เดินมาแล้วสะดุดนะคะ ก็มันเป็นแบบว่าพื้นแบบว่ากับหญ้านะคะ แล้วเราก็ไม่เห็นว่าหญ้าสูงแค่ไหน เป็นแบบพื้นเทปูนแล้วเราเหยียบลงไปแล้วมันบุ้มลงไปเลยอะ มันเป็นหลุมลงไปอะ มันก็เลยสะดุดเท้าพลิกเลยนะคะ ก็ยังเดินได้อยู่นะคะ ยังเดินได้อยู่เฉยเลยนะคะ ก็เดินขึ้นเขาไปแบบไปคาเฟ่นะคะ แล้วก็เดินลงเขาลงมาอีกทีด้วยนะคะ ยังเดินถ่ายรูปได้อีกเป็นชั่วโมงเลยนะคะ แล้วพอกลับขึ้นรถนะคะ ขับรถกลับบ้านนะคะ ที่บางพระนะคะ ประมาณชั่วโมงกว่านะคะ สรุปเดินไม่ได้นะคะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะคะ เกิดอาการขาบวมนะคะ เท้าบวมเขียวเลยนะ เจ็บมากเลยนะคะ เราก็งงว่า เอ๊ะ ทำไมเรายังเดินได้ตั้งเป็นชั่วโมงชั่วโมง ขับรถอีกชั่วโมงหนึ่ง ทำไมเพิ่งมาเจ็บตอนหลัง ไม่เข้าใจเลยจริงๆ และตอนนี้นะคะก็หายเจ็บแล้วนะคะ ขาแพลงนะคะ ก็มันเป็นเจ็บแค่คืนเดียวนะคะ พอเช้ามาก็หายเฉยนะคะ พอพ้นวันฮาโลวีนก็หายเฉย ไม่เข้าใจเลยจริงๆ เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นอาถรรพ์วันฮาโลวีนหรือเปล่านะ มุมด้านนี้นะคะก็จะถ่ายเห็นป้ายแบบชื่อร้านอาหารนะคะ สวยงามแล้วก็จะมองเห็นภูเขาเขาชีจันทร์ด้วยนะคะ ก็จะเป็นแบบสนามหญ้านะคะ กว้างไกล มาก แล้วมันก็จะเป็นแบบว่า แบบเป็นเนินเขาด้วยนะคะ คือแบบต้องเดินขึ้นเขาอ่ะ เดินขึ้นเขาลงเขานะคะ เท้าไม่เจ็บเลยนะคะเนี่ยพลิกอีกแล้วนะคะ พลิกไปพลิกมาก็ไม่เห็นเจ็บนะคะ มหัศจรรย์นะ พอไปขับรถ พอจะไปถึงอีกร้านหนึ่งที่เราอาจจะไปดินเนอร์ที่บางพระนะคะ เจ็บขาเฉยเลย มุมนี้นะคะ เราก็เดินขึ้นมาถึงกำแพงแล้ว ถึงกำแพง ปราสาทนะคะ นี่ถึงแล้วเดินขึ้นมานี่เห็นไหมความจริงเขาจะมีรถรับส่งนะคะ แต่เราไม่ชอบรอนะคะ เราเดินขึ้นไปเองนะคะ เพราะว่ากำลังขาเราแน่นมาก แน่นปึกนะคะ ทีนี้ถ่ายรูปตรงนี้ก่อน จะได้เห็นแบบวิวด้านหลังนะคะ นั่นเห็นไหม เป็นแบบไม้เลื้อยอะ สวยงาม เนี่ยถ้าแบบมันเป็นแบบไม้เลื้อยแบบไม้ดอกอะค่ะ แบบมันน่าจะสวยมากกว่านี้อีก ที่เป็นไม้เลื้อยไม้ดอกอะ สีสวยๆ แล้วมันพันอะไรเงี้ย พันแบบ กับ ด้านหลังอะ เห็นไหมที่เป็นเขียวๆนั่นอะ จะสวยมากนะคะ แล้วด้านบนนะคะ เราก็เห็นมีคนนะคะเดิน ขึ้นไปเล่นอยู่ เราก็เดินขึ้นไปบ้างนะคะ เดินบันไดขึ้นไปอีก โอ้โห เราในกำลังขาแน่นปึก ตรงนี้นะคะ เป็นโมเมนต์นะคะ โมเมนต์กับกำแพง ปราสาทนี่นะคะ ก็กำลังจะเดินขึ้นไปแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนเดินขึ้นเราไม่ได้ถ่ายนะคะ เพราะว่าคนเยอะนะคะ แล้วก็เดินขึ้นไปก็จะมีแบบว่าวิวระเบียง ด้านหลังนะคะของคาเฟ่นะคะ ซึ่งเป็นทางเข้าของคาเฟ่นี้ ก็คนที่ดูนะคะ EP 1 แล้วก็ดู EP 2 แล้วกลับไปดู EP 1 อีกทีนึงค่ะ ถึงจะเข้าใจนะคะ ทั้งหมดของคลิปนี้นะคะ
เหมือนมากเลยอะแม่ดูดิด้านบนอะ
เขาเรียนแบบ
สวยเนาะ
ใช่ไหมคะใช่ไหมคะอิตาเลียนนะคะร้านอาหารอิตาเลียน
มีน้องหมาอยู่ข้างหน้าด้วยค่ะตัดไปแล้วโอ้ยน้องหมาไม่รู้จักข้ามถนนนะเนี่ยน่ารัก รอจังหวะ
ร้านอาหารอิตาเลียน
นี่นะคะทุกคน ร้านอาหารอิตาเลียน
แล้วเดี๋ยวไปไหนอีกกลับบ้านเลยป่ะ
มี ที่นึงค่ะ
เฮ้ยมันมืดพอดีนะ
เราจะไป Squid Game
มันมืด
มันอยู่บ้านเรา
มันจะไปกลางคืนไปบ้านเลย
ใช่ไงก็นั่นแหละ
นี่เป็นไงรถจอด
เลี้ยวซ้ายแล้วคุณจะถึงจุดหมาย
โหทุกคนคนเยอะมากๆเลย
เยอะมากมากค่ะ
เอามันไม่ใช่เครื่องเล่นนู่นน่ะนู่นน่ะ
Castello Di Bellagio Pattaya นะคะ
เขาจะเก็บค่าส่งเราเลยป่ะ
รอตอนนี้
ไม่เอาพักตั้งก่อน
อะไร
ค่าอาหารหยิบขึ้นถือสแกนได้นะคะจะได้ไม่เสียหนึ่ง
ค่ะ เขาไม่เก็บเลยเหรอ
อะไรนะ
แม่ส่วนน้ำอยู่ข้าง
อะไรนะ
คุณมาถึงแล้ว
อะไรเนี่ยกินอาหารก็จะไม่เสียค่าจอดรถ
ๆทุกคนคะตรงนี้นะคะจะมีเป็นสนาม
กินอาหารก็ไม่เสียค่าจอดรถจอดตรงไหนดีเนาะ จอดตรงนี้เนาะ
พอแล้วนะตรงนี้เดี๋ยวถ่าย
ไหนอะ